สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนั่นน่ะ EP นี้เราจะมาต่อกันที่ห้องครัวกันเหมือนเดิมนะคะ ต่อจาก EP ที่แล้วที่เรามีบานตู้แล้วก็โครงตู้แล้ว คราวนี้เราจะมาทำรายละเอียดภายในตู้ เริ่มจากที่แขวนหม้อแบบนี้กันก่อนเลย เราจะตัดไม้สำหรับทำรางเกี่ยวหม้อ ตัดไม้เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็เอาไปขัด ส่วนนี้คือมือจับที่เราจะเอาไว้สำหรับดึงรางออกมานะคะ ก็ขัดให้มันโค้งมนรับกับมือหน่อย จะยึดด้วยสกรูนะคะ แล้วก็มาวัดรูสำหรับเจาะใส่ตะขอเกี่ยวหม้อกัน เราเว้นระยะห่างแต่ละรูไว้ที่ประมาณ 10 เซน แล้วก็ไขติดตะขอลงไป ตะขอเนี่ยปลายข้างหนึ่งจะเป็นเกลียวปล่อยนะคะ เราสามารถขันติดเข้าไปได้เลย เตรียมรางเสร็จแล้วต่อไปก็กั้นผนังด้านบนของตู้กันเลย เราก็จะ ไขด้วยสกรูนะคะ ยึดเอาไว้กับเหล็กฉาก ไขครบทุกด้านแล้วต่อไปเราก็จะเอารางลิ้นชักขนาด 16 นิ้ว มาไขติดกับรางไม้เกี่ยวหม้อที่เราทำเอาไว้เมื่อกี้ เอามาประกอบร่างกันได้เลย เสร็จแล้วที่เกี่ยวหม้อที่เราทำขึ้นมาเอง ต่อไปเราก็จะมาติดเหล็กฉากมุมเครื่องซักผ้า เพื่อวางท็อปโต๊ะ เริ่มจากการเอาสว่านเจาะเข้าไปนะคะ แล้วก็เอาพุกฝังลงไปไขเหล็กฉากติดเข้าไปได้เลย ลืมบอกไปว่าเราหาตำแหน่งที่จะเจาะเนี่ยจากการที่เอาระดับน้ำมาวัดด้านฝั่งกำแพง ให้ได้ระดับตรงกันกับโครงตู้ ให้มันตรงกันเราจะได้วางแล้วได้ระนาบกันพอดี วัดพื้นที่เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดไม้สำหรับปูท็อปโต๊ะข้างบนกัน ตัดเสร็จก็ลองเอาไปวางกันเลย ส่วนจุดนี้เราจะมาวัดเพื่อตัดช่องสำหรับใส่ซิงค์ล้างจาน เรายกไม้ไปตัดที่อื่นนะคะ เพราะว่าข้างล่างเดี๋ยวฝุ่นจะฟุ้ง ขัดเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาไปวางที่เดิม ปิ้ง ต่อไปเราก็จะเอาไม้ อันนี้เป็นไม้วอลนัทนะคะ เราซื้อมาสำหรับปิด top ข้างบน เพราะเราอยากได้ top ด้านบนหนา ถ้าซื้อไม้หนามาเลยมันก็จะแบบแพงกว่า แต่ว่ามันก็จะประหยัดเวลาในการทำ ส่วนของเราเนี่ยเราอยากจะประหยัดงบมากกว่า ก็เลยเลือกเป็นไม้วอลนัทปิดด้านบน ส่วนด้านล่างเนี่ยเราใช้เป็นไม้อัดรองด้านใต้เพื่อเสริมความหนาของไม้ เราจะใช้กาวลาเท็กซ์เป็นตัวประสานไม้ทั้งสองเข้าด้วยกัน แล้วเราก็จะเอาไม้วอลนัทที่ตัดเอาไว้เนี่ยมาวางทับได้เลย ส่วนจุดที่ยังเหลืออยู่เราเอาเศษไม้วอลนัทที่เหลือจากการตัดช่องวางซิงค์เนี่ยเอามาตัดแปะแล้วก็ประกอบกันด้วยกาววางให้เต็ม ส่วนจุดนี้เราจะมาตัดขอบสำหรับวางซิงค์นะคะ เหมือนมันจะมีปีกออกมาหน่อยนึงอะเลยต้องมาตัดเพิ่ม หลังจากประกบไม้วอลนัทกับไม้อัดเข้าหากันแล้วเนี่ย เราก็เอาแคมมาหนีบเพื่อให้ไม้มันผสานเข้าด้วยกันนะคะ ส่วนจุดไหนที่แบบแคมหนีบไม่ถึงเราก็จะเอาของหนักๆมาวางทับ หลังจากที่เราวางซิงค์ลงไปแล้ว เราก็จะหาไม้เนี่ยมาติดข้างใต้ของซิงค์เพื่อเป็นคานรับเอาไว้ให้มันมั่นคงมากขึ้น เวลาที่น้ำเต็มอ่างเราจะได้มั่นใจ ต่อไปเราก็จะมาวัดขนาดสำหรับตัดขอบโต๊ะกันต่อเลยนะคะ ขอบเนี่ยเราจะเอามาเสริมเพื่อปิดไม่ให้เห็นขอบไม้อัดที่อยู่ข้างล่าง เวลามองไปมันจะได้ดูเป็นไม้วอลนัททั้งหมดเลย คือง่ายๆคือเราจะซ่อนไม้อัดไว้ข้างใต้นั่นแหละ ขอบตัวนี้น่าจะตัดหน้าไม้ไว้ที่2 คูณ 2 เซนแล้วก็เอามาลบมุมด้านเดียวนะคะ พอได้ครบทุกเส้นแล้วเราก็เอากาวลาเท็กซ์เนี่ยแหละ ทาติดเข้าไป แล้วก็ใช้แคมหนีบเอาไว้ ก่อนกาวจะแห้งก็อย่าลืมเช็ดกาวที่มันปิ้นออกมาด้วยนะคะ เช็ดไว้ก่อนเวลาที่กาวแห้งจะได้ไม่ต้องขัดเยอะ ค่อยๆไล่หนีบไปนะคะ แล้วพยายามดันไม้ให้มันมาเสมอกับข้างหน้ามากที่สุด จะได้ไม่ต้องขัดเก็บงานเยอะมาก ทิ้งเอาไว้ข้ามคืน เช้ามาก็แกะแคมออกได้เลยค่ะ ส่วนจุดนี้เราจะวัดเพื่อหาจุดที่เราจะฝังเตาแก๊สกันนะคะ พอได้ตำแหน่งก็ลงมือตัดกันเลย เลื่อยมือเรามันใบมีดมันสั้นเกินไปค่ะ สุดท้ายมันตัดไม้ไม่ขาด ก็เลยต้องใช้จิ๊กซอว์ช่วยอีกทีหนึ่ง ต่อไปเราก็จะใช้ดอกเราเตอร์มากัดขอบโต๊ะให้โค้งมน เสร็จแล้วก็ใช้กระดาษทรายขัดเก็บรายละเอียด เตรียมพร้อมไว้สำหรับการเคลือบผิวไม้อีกที ระหว่างนี้เราจะมาเจาะรูติดตั้งก๊อกน้ำกันก่อน เราใช้ดอกกัดไม้ขนาด 35 มิล ก็จะได้รูที่ขนาดพอดีกันกับก๊อกน้ำพอดีเป๊ะ ส่วนขี้เลื่อยที่ได้จากการตัดหรือขัดไม้วอลนัทเนี่ย ก็อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เราจะเอามาผสมกับกาวลาเท็กซ์แล้วก็ไปอุดตามรูตามร่องต่างๆบนโต๊ะ ใช้แทนโป๊ไม้ แถมยังได้สีที่ใกล้เคียงกับเนื้อไม้เดิมด้วย ทิ้งให้กาวแห้งสัก 2-3 ชั่วโมง เราก็จะเอากระดาษทรายมาขัดเก็บงานให้เนียบเรียบร้อย แล้วก็จะมาเคลือบสีย้อมไม้กันค่ะ เราจะใช้เป็นแบบใส พอทาสีย้อมไปปุ๊บเนี่ย ไม้มันจะเข้มขึ้นระดับหนึ่ง เราจะทาสีย้อมเนี่ยซ้ำไปเรื่อยพอมันแห้งแล้วก็มาทาอีก ทาทั้งหมด 3 รอบ ทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงรอให้สีแห้ง แล้วก็จะมาขัดเก็บรอยทีแปรงออกไป ทาเคลือบซ้ำอีกที รอบสุดท้ายเราจะไม่ใช้แปรงแต่จะใช้เป็นผ้าแทนนะคะ เพราะว่าเราทาไปเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นรอยแปรงอีก ทิ้งไว้จนแห้งท็อปโต๊ะของเราก็เสร็จแล้ว เงาสวยเลย สีของไม้ก็จะดูฉ่ำขึ้น ต่อไปเราก็จะเอาเตากับซิงค์เข้ามาวางบนโต๊ะกันเลย จากนั้นก็มาทำระบบน้ำในห้องครัว เริ่มจากการประกอบก๊อกน้ำตรงซิงค์ล้างจานกันก่อนเลย ต่อสายเข้ากับท่อน้ำดีแล้ว ต่อไปเราก็จะมาติดตั้งเครื่องกรองน้ำของเดิมที่บ้านที่มีอยู่ ส่วนนี้คือท่อน้ำทิ้งของอ่างล้างจานนะคะ
น้ำหลังข้างตัว
ซื้อมาจากอีเกีย มีคู่มือการประกอบทุกอย่าง สามารถทำตามกันได้เลยค่ะ ในคู่มือมีบอกไว้หมดเลย มันมาเป็นจอยนะคะ ประกอบไม่ยากเลย
ไว้อย่างนี้ข้างหลังอ่ะนี่
จุดนี้ตามในคู่มือเขาจะให้เราเป็นคนเจาะรูเองนะคะ เราใช้ไขควงแทงรอบๆเป็นวงกลม แล้วถึงจะใช้นิ้วดันออกมา เป็นรูแบบนี้ แล้วก็เอาไปต่อกับข้อต่อด้านล่างได้เลย ส่วนด้านบนก็วางสะดืออ่างลงไปเลย เขาจะมีตัวไขมาให้นะคะ เป็นสลักของเขาอะ ค่อยๆหมุนไปให้แน่น ทั้งสองข้างทำเหมือนกันเลย แล้วก็สุดท้ายมันจะมีตัวเนี้ยสีเหลืองใส่เข้าไปปิด ส่วนปลายของท่อน้ำทิ้งก็ให้ใส่ยางรัดเข้าไป แล้วก็มีท่อใส่ปิดท้าย แล้วเดี๋ยวจะเอาไปต่อกับถังดักไขมัน โดยอุปกรณ์ที่มากับถังดักไขมันก็จะมีประมาณนี้ กำหนดจุดที่จะติดตั้ง แล้วก็ประกอบกันเลยค่ะ ด้านนี้จะเป็นท่อน้ำเสียจากถังดักไขมันไปสู่ท่อน้ำทิ้งนะคะ ส่วนน้ำที่มาจากท่อใต้ซิงค์ก็เอามาต่อเข้ากับด้านนี้ ลองเปิดน้ำใช้ดู เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว รายละเอียดภายในตู้เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะมาติดตั้งบานประตูตู้กัน เริ่มจากการติดตั้งเกะลิ้นชัก เราใช้ระดับน้ำช่วยวางเพื่อหาจุดที่มันได้ระดับ แล้วเราก็จะใช้สว่านเจาะแล้วไขสกรูเข้าไป เท่านี้ก็ได้ลิ้นชักวางช้อนส้อมแล้ว ส่วนจุดนี้คือคิ้วขอบตู้นะคะ เราใช้ไม้ทำขึ้นมาเอง ไขสกรูติดเข้าไปก็ดูเรียบร้อยขึ้น ลิ้นชักเครื่องปรุงก็ติดตั้งแบบเดียวกับลิ้นชักแรกเลยค่ะ นี่คือบานพับถ้วย ข้างหลังซองก็จะมีวิธีการติดตั้งอยู่นะ เราเอาไม้มาตัดเป็นจิกตามไกด์ข้างหลังของซอง เพื่อใช้เป็นแบบสำหรับการเจาะ เจาะครบสองข้างแล้วเราจะเอาบานพับมาลองวางกัน ใส่ได้พอดีเป๊ะเลยค่ะ ในถุงจะมีสกรูมาให้อยู่แล้ว ไขเข้าไปได้เลย ติดเสร็จแล้วก็เอาไปทาบ แล้วก็ทำเครื่องหมายเอาไว้ เจาะสว่านนำไปก่อน แล้วค่อยเอาสกรูมาไขติดยึดบานเข้าไปกัน เรียบร้อยเสร็จไปอีกหนึ่งบาน เป็นแบบซอฟต์ซะด้วย ต่อไปด้านบนเราจะติดหลอกไว้เฉยๆ เอาไว้บังช่องใส่เตาค่ะ ต่อไปก็มาติดคานเสริมใต้ซิงค์ต่อ อันนี้เสริมไว้ให้มันดูเรียบเสมอกับบานตู้อื่นๆ แถมช่วยเสริมความแข็งแรงด้วย ติดจุดนี้แล้วเราก็ไปติดบานตู้อื่นๆกันต่อ จะเหลือบานตู้อีกมุมหนึ่ง เราจะมาประกอบบานตู้แบบเข้ามุม หรือที่เรียกว่า Susan Lazy Door อันนี้เราหาวิธีการติดตั้งจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็มาลองทำกันเลย คล้ายๆบานตู้อันก่อนๆนะคะ เราจะใช้จิกไม้ตัวเดิมเลย ในการเจาะตำแหน่งสำหรับฝังบานพับ โดยบานพับที่ใช้จะมีขนาดองศา 2 แบบ อันนี้จะเป็นตัวสวิง 165 องศา เราจะเอามายึดกับบานไม้ที่เราคว้านรูเอาไว้แล้ว ยกไปแนบกับจุดที่เราจะติดตั้ง ทำเครื่องหมายเอาไว้ เจาะยึดเข้ากับผนังตู้ได้เลย มาต่อกันที่อีกบานหนึ่ง ก็เหมือนเดิมค่ะ ทำวิธีเดิมเลย เจาะคว้านไม้ แล้วเราจะใช้บานพับขนาด 135 องศา มายึดติดกับบานตู้ด้านนี้ ยกไปทาบกับบานก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ยึดสกรูเข้าด้วยกัน ก็จะเปิดปิดในลักษณะนี้ เป็นรูปเป็นร่างแล้วต่อไปเราก็จะมาติดมือจับตู้กันต่อเลย เริ่มจากวัดหากึ่งกลางของบานตู้ แล้วก็มือจับเอาไว้นะคะ ทำตำแหน่งที่เราจะเจาะรูเอาไว้แล้วเราก็จะใช้สว่านเจาะบานตู้ให้ทะลุเป็นรูเอาไว้ก่อน เราจะเอาสกรูมาร้อยเพื่อไขมือจับประตูเข้าไปค่ะ ติดตั้งมือจับตู้เสร็จแล้วต่อไปเราก็จะเอาอะคริลิก dab เราใช้เป็นอะคริลิกสีน้ำตาลสีใกล้เคียงกันกับพื้นโต๊ะ มา dab ตามขอบของเคาน์เตอร์ครัว เพื่อการไม่ให้แมลงมันเข้าไปตามร่อง ระหว่างรออะคริลิกแห้ง แล้วก็ลากตู้เย็นมาวางไว้ ต่อไปก็ใช้เทป PVC สำหรับติดขอบเคาน์เตอร์ครัว เอามาติดบังรอยอะคริลิกที่ dab เอาไว้เมื่อครู่ เพราะว่าเรา dab อะคริลิกได้ไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่ บางจุดก็สม่ำเสมอดี บางจุดก็ไม่ดี ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการใช้เทปตัวนี้ปิดทับรอยไปเลย ใกล้เสร็จแล้วเรามาเก็บของเข้าตู้กัน เราจะใช้แผ่นพลาสติกสำหรับรองก้นตู้ มารองตู้ก่อนที่จะลำเลียงของเข้าไปวางกัน มีช่องวางถังขยะ เราแยกเป็นถังขยะ2ใบ เอาไว้แยกขยะด้วยนะ ทีนี้ก็วางพวกขวดโหล ต้นไม้ เพื่อสร้างบรรยากาศให้ห้องครัวของเราดูอบอุ่นมากขึ้น ต้นนี้คือต้นหางนกยูงไทยนะคะ เลี้ยงในบ้านตรงที่มีแสงแดดรำไร เผื่อใครชอบไปลองหามาปลูกกันได้นะคะ เท่านี้เคาน์เตอร์ครัวของเราก็เสร็จแล้ว ดู cottage สุดๆ มีความอบอุ่น cozy แบบที่เราชอบเลย เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันเนอะ จาก EP แรกที่ไม่มีอะไรเลย ตอนนี้เป็นห้องครัวไปแล้ว ทำเองอยู่เองประหยัดเงินไปได้เยอะเลย EP เคาน์เตอร์ครัวก็จบเท่านี้ มีทั้งหมด 2 part นะคะ ใครที่ไม่ได้ชม part แรกก็กลับไปย้อนดูได้นะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ EP ต่อไปเราจะมาตกแต่งห้องครัวเพิ่มเติมกันค่ะ เราจะมาทำชั้นทำเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งเพิ่มเติม แล้วก็ติดตั้งไฟ อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ บ๊ายบาย